หยุดคิดว่าทุกอย่างมันจะต้อง perfect คือปองเป็นคนที่แบบชอบบอกตัวเองว่า ฉันเป็น perfectionist ทุกอย่างมันต้อง perfect คิวมันต้องเป๊ะงานมันต้องเป๊ะทุกอย่างต้องเป๊ะ แต่อย่าลืมว่าไม่ว่าจะอีเวนต์รายการทีวีหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้ามันไม่ได้ set up ไม่ได้ take ได้ ไม่ได้ cut scene ได้ไม่มีอะไรเป๊ะหรอกค่ะ มันมีข้อผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ เกิดขึ้นระหว่างนั้นได้ เพราะว่าอย่าลืมว่ามันคือมนุษย์ แล้วยิ่งเวลาที่เราพูดอะเราคาดหวังให้มัน perfect ต้องพูดตรงตามสคริปต์เป๊ะห้ามผิดห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามนั่น คือกดดันตัวเอง แต่จริงๆแล้วทุกคนจากประสบการณ์ปองนะเสน่ห์ที่สุดของการเป็นพิธีกรเลยคือการพูดในสิ่งที่มนุษย์พูดกันจริงๆอะสื่อสารที่เราต้องการสื่อไปให้มนุษย์ฟังไม่ใช่อ่านกระดาษให้เขาฟัง ไม่เอาแบบนั้นเนาะลองกลั่นกรองคำพูด ลองคิดคำพูดออกมา มันอาจจะยากนิดนึง ต้องใช้ประสบการณ์นิดนึง ใช้เวลานิดนึง แต่ว่ามันจะมีความเป็นมนุษย์ มันจะมีความมีเสน่ห์ แล้วเราก็ไม่ต้องติด perfect ไม่ต้องให้ทุกอย่างมัน perfect คือทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เรื่องหน้างานถ้ามันมีอุบัติเหตุบ้าง จะเกิดจากเราบ้าง เกิดจากลูกค้า เกิดจากคนร่วมงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรา non control บางครั้งก็ต้องปล่อยวางแล้วปล่อยมันไป เรียนรู้จากข้อผิดพลาดแล้วออกมาแก้ไขในงานต่อๆไปทำให้มันดีขึ้นค่ะ หรือถ้ามันเกิดจากตัวเราจริงๆ ลองถามตัวเองว่า แล้วเรื่องนี้เราเอาไปแก้ไขยังไงได้บ้าง เราทำให้มันดีขึ้นในครั้งต่อไปยังไงได้บ้าง ถ้าเกิดจากลูกค้าทีนี้ก็ต้องปล่อยแหละ แค่ support แค่ช่วยกัน เพราะเราคือทีมเดียวกัน ไม่ต้องพยายามทำให้มัน perfect แค่ให้มันออกมาดีที่สุดเท่าที่เราใส่ความตั้งใจไปอย่างเต็มที่ก็พอแล้วค่ะ มันไม่มีอะไรบนโลกนี้ perfect